อันนี้เป็นวัตถุมงคลของวัดนางพญานะครับ นี่ นี่ปีสามแปดเก้าร้อยนะครับ แล้วก็ ด้านล่างก็เป็นรุ่น ประวัติศาสตร์นะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับถัดจากวัดพระพุทธชินราชนะเราเดินข้ามฝั่งถนนไปนะครับก็จะเป็นวัดนางพญานะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับเรา เราก็นะมาอัปเดตราคาวัตถุมงคลของทางวัดกันด้วยนะครับนี่วัดนางพญานะครับผมอำเภอเมืองจังหวัด พิษณุโลกนะ ข้ามฝั่งมาก็คืออยู่ ตรงข้ามกันเลยนะข้ามฝั่งถนนมานิดเดียวนี่ เดินมานะครับแป๊บเดียวถึงเลยนะครับ สองข้างทางก็จะมี ของฝากขาย นะครับ นี่นะถึงกันแล้วทางเข้าโบสถ์วัดนางพญา นี่นะครับ นี่เข้าไปด้านนี้เลยนะถึงกันแล้วนะครับด้านหน้าก็จะมีพระสังฆจายอยู่นะครับวัดนางพญา นี่นะครับ เป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งที่สวยสดงดงามมากๆทุกคน นะนี่ เข้ามาด้านในกันแล้ว สมเด็จนางพญาเรือนแก้ว อันนี้เป็นวัตถุมงคลของวัดนางพญานะครับ พระนางพญานะครับ สวยๆเลยทุกคน นี่นะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์นะ พิมพ์นางพญาเนี่ย นะครับ ไปเดี๋ยวมาดูมีรุ่นอะไรกันบ้างนะ นะครับ ก็จะมีปีสามแปดนะ เบญจภาคีนะครับ วัดนางพญา ปีสามแปด เศรษฐีนางพญานะ พันสอง นี่นะ พันสอง แล้วก็ปีสามแปด นี่ปีสามแปด เก้าร้อยนะครับ แล้วก็ เป็น อ่า ถ้า อ่า นางพญานะ นะครับ นี่จักรพรรดิมหา พุทธาภิเษกพันห้า อันนี้ก็เป็นผงเก่า ผงเก่า ปีสองสองนะองค์เล็กๆ ปีสองสอง สองร้อยนะครับ ด้านบนเป็นปีสามแปด สามแปดพันสอง แล้วก็สองพัน รุ่นหกสิบพระอรหังนะครับ ปีสามแปด แล้วก็มีรุ่นเสาห้า เสาห้า วัดนางพญานะสองร้อยบาท นี่ก็เป็นชุด เป็นชุด ซุ้มกอ นางพญา พระสมเด็จวัดระฆัง พระผงสุพรรณ พระรอด ไอ้ชุดเท่าไหร่ครับ
เก้าร้อย
เก้าร้อย ชุดละเก้าร้อย อันนี้พร้อมเลี่ยมนะ พร้อมเลี่ยม ก็ห้าร้อย
อะไร
ห้าร้อยแล้วก็มาดูอีกตู้หนึ่งนะ ดูอีกตู้หนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะนี่
มามานี่
นี่เป็นครุฑนะครุฑสามร้อยบาท นี่นะครุฑนะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนี่
เล่นหลังบ้านมึงอ่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ
อ่า
นะครับ ที่ตู้ก็จะมี เศรษฐีนางพญาสองพัน เป็นชุดนะครับ แล้วก็เศรษฐีนางพญาชุดเล็กๆนี่ก็ พันสองนะ ปีห้าห้า แล้วก็เสาห้านะเสาห้า นะครับ พระพิมพ์นางพญานะเสาห้าสองร้อยบาท สองร้อยบาทนะครับ นี่ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อย อันนี้เป็นปีสองสองสองร้อยบาท ท่านบนสามแปดสองร้อย อันนี้ไปปีสี่หก สี่หก พันเก้า ปีสี่หกนะ ด้านล่างก็เป็นรุ่น ประวัติศาสตร์นะครับ ปีหกสาม พระสังกัจจายปีสามหกห้าร้อย
หลวงพี่ครับ
ด้านบนเป็น
ว่า
การเจิมมือสิริมงคลกันอยู่ตรงไหนครับ
รุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวจะเอาของวัดไหนนะครับ
ยกนาง
วัดนางพญานะครับ
พระนางพญาอยู่ในโบสถ์ครับ
ในโบสถ์ใช่ไหมครับมีพระอาจารย์อยู่ข้างในใช่ไหมครับ
เพราะช่วงนี้เขาฉันเพลอยู่ห้าโมง
นี่
อ๋อ
แล้วก็ พิธีพุทธาภิเษกเราที่ปีสามแปดนะนางพญาเขาโค้งนะครับ
แต่ว่าตอนนี้
นี่ด้านล่างนี้กองสีม่วงๆนะ
ครับต้องรอสักแป๊บนึง
แล้วก็ปีสามแปดนี่นะครับสองพันห้า
เอ่อถวาย
ก็จะมีหลายๆรุ่น
สังฆทานพวกถวาย
ในโบสถ์ทั้งหมดเลยครับ
หลายๆแบบเลยครับ
ครับอ๋อ
ตอนนี้มันเป็นช่วงเพลอยู่ก็ต้องรอพระฉันเพลก่อน
นี่นะ กรุนางพญาเก่า ปีหนึ่งห้าก็มี อันหนึ่งปีหนึ่งห้าหนึ่งสองนะครับ ปีสามห้า นี่อันนี้เป็นพระกุนะ สามพันห้าร้อย เป็นพระกรุ เศรษฐีนางพญา ปี ห้าห้า แล้วอันนี้ สามพันห้า พิมพ์จิตรลดา อันนี้ปี สี่แปดครับ ห้าพันบาท ปีสี่แปด ต่อไปเป็นทางเข้านมัสการนะครับ นะพระพรา อ่า พระพราหทัยนเรศวรห้าพระองค์ นะครับนี่จะอยู่ด้านนี้นะครับบริเวณในวัดนางพญาเลยนะครับทุกคนนะ พระมหามหาเถรคันช่องนะครับจะอยู่ด้านนี้นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันหน่อย นะครับ พระพราห้าพระองค์นะครับ นะอยู่บริเวณด้านบนนี้ ก็จะมี พระนเรศวรมหาราช อันนี้พระ มหาธรรมราชา พระสุพรรณกัลยา แล้วก็พระวิสุทธิกษัตริย์ นะครับ แล้วก็เป็นสมเด็จพระเอกาทศรส ก็เป็นบรรยากาศนะของวัดนางพญานะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะ ใครที่มาวัดใหญ่ก็ เดินข้ามถนนมานิดเดียวนะครับ ผมก็จะเจอวัดนางพญาละนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะ นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ